มีคนที่ดีๆสักคนยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่กว่าจะเจอคนที่เราเห็นว่าเป็นคนใช่แค่บากคนวัาน้ำนะครับน้องวาน้นะครับพูดแบบนี้นะ What s m i แล้วก็เรียกว่า What yeah Again, one more time. One again. One smile. One smile. Two lips. Two. Okay, you repeat after me. Repeat but I repeat. One. Smile. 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 Two. Two. Hit. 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 Three. Right. Three. Right. Four pin. Four pain. Five. So. Seven, give. Eight, give. Eight, eight give. Eight, give. Okay. Smile. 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 Hit. Yeah. Hit. right Ride. Hang. Hang. Soul. Soul. Dig. าอะไรครับกิฟ give. give you ฉันให้คุณ You give me คุณให้ฉันกิฟเกเเอาเซเด็กเด็กคุณคุคุเด็กคุณคุณเย็บเยอะไรครับเสื้อผ้าโฟเพน พนะบายสีหรือทาสีได้ไหมทาสีเพนเพนไรไรไรแปลว่าเขียนเพ้นแปลว่าตีกับเพนเพนเพนสมล์สมล์ส m ม l e อะไรอีกครับ right h n so deep deep k e De. t a k e e p d e g i k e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  แปลว่าอะไรบอกเขาจานิดให้ฮแปลว่าใ e e i I g I v e you you g i v e me you g i v e him he g i v e you yes g i v e เก็บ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 เกว่อะไรคับเก็บ้้เรับไปรับไปหรือเอาไปรับไปหรือเอาไปเือเเเเไปวอะไรครับเทรับไปเอาไปต่อไปเดก ก็ได้แล้ครับติ๊กแปลว่าขูดครับติ๊กแปลว่าขูดขูดเอาละทีนี้นี่นะครับ